วันนี้นะคะเราจะแต่งหน้าลุคเกาหลีค่ะ และแน่นอนนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยเราก็ต้องบำรุงด้วย Jolienaplus นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยพร้อมที่จะแต่งหน้า ซึ่งพอเราจะแต่งเกาหลีเนี่ยเราต้องการเน้นความแบบฉ่ำวาว คือหน้าตาแบบ glow glow นะคะ ซึ่ง Jolienaplus เนี่ยนะคะเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว อันนี้คือเป็นครีมรกแกะเกรดพรีเมียมปุ๊บพอเราคว่ำขวดคือมันไม่หกออกมาใช่ไหมคะ เพราะมันเข้มข้น แต่พอเราทาไปที่ผิวปุ๊บเนี่ย มันจะซึมเข้าผิวไปเลย ทำให้หน้าเราเนี่ยพร้อมที่จะแบบว่าแต่งหน้า แล้วมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยติดทนตลอดทั้งวัน อุ้ยทำไมวันนี้หน้ายัง glow อยู่เลยอะหน้าเรา glow ยังแบบ glow แบบนี้ทั้งวันนะคะ เราแต่งตั้งแต่เช้าออกไปซื้อของเอยอะไรเอยแต่กลับมา เราก็ยังหน้าแบบว่า ว้าวว้าวว้าวเนี่ย
ขอบคุณ Jolienaplus ครับ
ใช่ค่ะก็คือ
สุดยอด
นี่ก็จะใช้ทาก่อนแต่งหน้านะคะตอนเช้า เพื่อที่แบบหน้าเราจะได้แบบ bright แล้วก็ชุ่มชื้น แล้วก็เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะได้ติดทนนานตลอดทั้งวัน แล้วพอก่อนนอนนะคะ ก็จะใช้อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราแบบว่า รูขุมขนกระชับ แล้วทำให้หน้าเราดูเด็ก
ดีมาก
อ่อนเยาว์
วันนี้สไตล์เกาหลี
ให้สามีหลงนะคะ
น่ารัก